ย้อนกลับไปเมื่อ 13 กุมภาพันธ์ 2018 ที่ออฟฟิศ PwC
พวกแก พรุ่งนี้จะวาเลนไทน์แล้ว พวกเราจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้
นี่คือแพรว office lady สาวโสด และนี่คือเพื่อนๆของแพรว ที่ยังโสดเกือบหมด ยกเว้นคนนี้
งั้นเอางี้ไหม ฉันเพิ่งดูมาใน list 10ที่ขอพรวันวาเลนไทน์มีวัดแขกใกล้ออฟฟิศเราด้วย ไปกันไหม ฉันจะเอาใจช่วย เอาเอาเลิกงานไปกัน วสินไปด้วยกันไหม
เคไป ด้วยเหตุนี้หลังเลิกงาน เราทั้งสี่คนก็ไปขอพรด้วยกันที่วัดแขก แพรวโทรพระแม่รักษมีว่า
ขอให้รู้ว่าคนไหนที่ใช่ที่เป็นเนื้อคู่จริงๆ คนที่ไม่ใช่ขอให้ออกไปด้วยค่ะ
หลังจากแยกย้ายกันกลับ คืนนั้นแพรวก็ไปหาที่อ่านหนังสือ แพรวทำอะไรอยู่
นั่งอ่านหนังสืออยู่ที่ร้านกาแฟ
งั้นเดี๋ยวไปหา
เอ๊ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คงไม่ส่งคนที่ใช่มาเร็วขนาดนี้หรอกมั้ง
แพรว อ๊อฟ เจ้าบ่าว เราคุยกันมาหลายเดือน แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เราได้เจอกัน ณ เวลาเที่ยงคืน 6 นาที
วันวาเลนไทน์
หลังจากนั้น อ๊อฟไปนั่งเป็นเพื่อนแพรวอ่านหนังสือสอบ CPA ทุกครั้ง จนกระทั่งแพรวสอบผ่านเป็นผู้ตรวจสอบบัญชี เก่งมาก และนั่นคือจุดเริ่มต้นความรักของทั้งคู่
<laughs>